สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องชวนทำบุญตอนที่สามหรือ อี พี ศูนย์สาม วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด หัวข้อย่อย อุปจายนมัยบุญ บุญอันเกิดจากการเคารพบูชา สิ่งที่ควรเคารพไม่ว่าจะเป็น คำสอนหรือบุคคลนะ อันได้แก่อันที่หนึ่ง พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะผู้ปฏิบัติชอบ เน้นนะพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติชอบ บิดามารดาผู้มีอุปการะคุณครูอาจารย์ ญาติพี่น้องของเราต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะญาติผู้ใหญ่ เป็นคนอ่อนน้อม นะครับรับฟังความเห็นของคนอื่นไม่ดื้อนะครับ อันที่สองคำว่าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติชอบนั้นหมายถึง อันแรกเลยคือหนึ่งชอบตามพระธรรมวินัยคือเป็นพระสงฆ์ผู้ ไม่ ไม่ทุศีลไม่ไม่ละเมิดพระธรรมวินัยนะครับ ไม่อาบัติ พยายามที่จะปฏิบัติตรงกับพระธรรมวินัย นะครับอันที่สองก็คือ ชอบตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ดัดแปลงไม่ทำให้ผิดเพี้ยน ไม่ใช้ความเห็นของตนเองไป ไปบอกว่าอันนั้นถูกอันนั้นผิดต่างนะครับไม่ก้าวล่วงไม่ก้าวล่วงพระธรรมวิพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ข้อที่สามก็คือ ปฏิบัติชอบตามแนวแนวทางปฏิบัติเพื่อการออกจากทุกข์ เน้นเลยว่าเพื่อการออกจากทุกข์ไม่ไปทำกิจกรรมอื่นซึ่งเป็นเรื่องรองลงลงมาเช่นกิจกรรมสังคมสงเคราะห์ หรืออื่นๆอย่างเงี้ยซึ่งจะทำให้หน้าที่ในการที่จะเอาตนเอง ออกจากทุกข์นั้นนะมันล่าช้าลงไป หรือผิดเพี้ยนไปจากไปจากเดิม นะครับหรือไม่บางทีก็ กลายเป็นเรื่องของ พ้นไปจากความเป็นอกุศล ขอโทษทีพ้นไปจากความเป็นกุศล ไปอยู่ในกองอกุศลไปเลยก็ได้ทำมากๆอ่ะมันจะหลงผิดหลง หลงทางได้นะครับ ข้อสาม คำว่าพระพุทธเจ้า ทรงมอบหมายให้สงฆ์จาริกไปในสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อประโยชน์สุขของชาวโลกนั้น อันนี้มีคนมักจะมากล่าวอ้าง แล้วก็ไปกล่าวตู่ว่ามันก็หมายถึงว่า สงฆ์ต้องช่วยเหลือประชาชนต้องสงเคราะห์ประชาชนนะ ความจริงแล้วเนี่ย พระองค์หมายถึงเพื่อให้ธรรมทาน เพื่อความพ้นทุกข์แก่ประชาชน หมายถึงว่าการประกาศพระศาสนาเพื่อการเข้าถึงความเห็นถูกในอริยสัจจะสี่ประการ หมายถึงความเข้าใจในธรรมะ ตามคำสอนของพระองค์ หลักๆก็คือสัพเพธัมมาอนัตตาติคือธรรมทั้งหลายนั้นไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้ จะให้เกิดหรือไม่ให้เกิดก็ไม่ได้จึงเป็นทุกข์นะ แล้วก็นามะรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้กล่าวได้ว่าเป็นหัวใจของพระอรหันต์ทีเดียว พิจารณาให้บ่อยๆใจและกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน ต้องเข้าใจหลักของ สังขารธรรมนะครับก็คือจิต คือธาตุรู้เจตสิกก็คือคุณสมบัติประกอบจิตเกิดดับพร้อมจิตนะครับแล้วก็รูปรูปธรรมทั้งหลายแหละนะ มีรูปยี่สิบแปด มหาภูตรูปสี่อุปชายรูปหกเป็นต้นนะอืม มันเป็นยังไงมันมาประชุมกันแล้วมันทำให้เกิดเอ่อเป็นวิญญาณเป็นเป็นสังขารเป็นวิญญาณได้อย่างไร จากวิญญาณก็กลายเป็นผัสสะจากผัสสะก็เกิดเป็นเวทนาเวทนาเกิดเป็นตัณหาตัณหาเป็นอุปทานเกิดเป็นภพเป็นชาติแล้วก็เป็นมรณาแล้วก็กลับเป็นไปสู่ความไม่รู้หรืออวิชชาว่าไปสร้างสังขารใหม่วนไม่รู้จบหลายภพชาติชนิดเป็นต้นนะ อืม ข้อที่สี่ การเคารพสิ่งที่ควรเคารพก็เพื่อลดมานะถือดี ลดความดื้อ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงและได้ดวงตาเห็นธรรมไม่หลงผิดนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้า การเคารพบูชาที่ผิดผิดก็คือการเคารพบูชาสิ่งที่ผิดไปจากพระรัตนตรัยและกุศลธรรมทั้งหลายนั่นเองเช่นว่าบูชาคำสอนผิด ยึดถือตัวบุคคลที่ตนเองศรัทธามากกว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ทำให้ถูกชักจูงไปในทางที่ผิดโดยง่าย และก็กลับมาโทษพระรัตนตรัย หมดศรัทธาใน ในพระสงฆ์ในพระศาสนาทั้งทั้งที่ตนเองนะไม่สามารถจำแนกแยกแยะอะไรผิดอะไรถูกได้ นะครับถ้าจำแนกได้ก็คงไม่ไปหลงตามคำสอนผิดๆไม่ศรัทธาผิดๆถูกต้องไหมครับ คือมันเป็นความผิดของตนเองล้วนๆนั่นแหละที่ไม่ได้ใฝ่ใจศึกษาหาความรู้เพื่อเข้าถึงความจริงเชื่อแต่คำกล่าวนอกรีตโดยไม่ไตร่ตรองเป็นต้น นะหมกมุ่นแต่เรื่องของอามิสทานในเรื่องของความสุขทางโลกิยะ คือสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติเป็นหลักๆหวังในโลกธรรมสี่ลาภยศสุขสรรเสริญ ข้อที่หก อุปจายนมัยบุญจึงมีความสำคัญต่อผู้ศึกษาปฏิบัติโดยเหตุฉะนี้ คือลดทิฏฐิมานะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ข้อที่เจ็ด คนมีทิฏฐิมานะหรือความดื้อถือดีเป็นคนที่สอนไม่ได้เอาดีไม่ได้ไม่พัฒนาหรือไม่เจริญในธรรม ข้อที่แปด พระดี ไม่สามารถสะสมโลกธรรมสี่ได้ จำไว้เลยนะ นะครับเพราะว่าพระ จึงจำเป็นต้องขอ พระนะครับจำเป็นต้องขอขอโลกธรรมสี่จากคฤหัสถ์ ในการดำรงชีวิต นะครับ ในเรื่องโลกียทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงพระเป็นผู้ขอนะครับแต่ว่าพระนั้น ท่านให้โลกุตตรทรัพย์ หรือให้ธรรมะแก่คฤหัสถ์ได้ โลกิยทรัพย์นั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน แต่ว่า โลกุตตรทรัพย์นั้นตรงกันข้ามกัน ตรงกันข้ามกับโลกิยทรัพย์ โลกุตตรทรัพย์เป็นของเที่ยงแท้แน่นอน เป็นที่พึ่งอันประเสริฐได้ นะครับดังนี้เป็นต้นไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ พ้นจากความทุกข์ทั้งมวลนะครับ เอ่อบางท่านฟังแล้วอาจจะไม่เห็นด้วยกับลุงนะ เพราะว่า นิพพานสนุกตรงไหนเออลุงก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนละ <laughs> เอ่อพิจารณาไปเรื่อยๆนอกสมาธิ มัน หาเห็นตัดถึงหาอะไรอ่ะ หาหากิเลสที่มันเกิดขึ้นโลภะโทสะโมหะ มันเกิดขึ้นนะครับ เห็นอะไรแหละเห็นตัวตนอัตตาที่เกิดขึ้นจากโลภะโทสะโมหะนั้นๆจากภาษานั้นๆจากเวทนานั้นๆนะครับตัดตัดก็หมดไปแล้วนะคือรู้ทันก็ตัดได้ถึงอะไรล่ะก็ถึงความเข้าไปสู่ได้ดวงตาเห็นธรรม ถึงความเข้าใจในเรื่องของสัพเพธัมมาอนัตตาติ นะก็คือธรรมทั้งหลายไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ไม่ได้ จะให้เกิดหรือไม่ให้เกิดก็ไม่ได้มันมีเข้ามาอยู่อย่างนั้นมันมีมานานแล้ว มีอยู่แล้วก็จะมีต่อไปในอนาคต นะเป็นเรื่องของเราที่ไปปรุงแต่งเองแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้นนดีไอ้นั่นไม่ดี ดังนี้เป็นต้นนะครับ เข้าใจในเรื่องของนามะรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าใจในกลไกการเกิด สิบสองขั้นตอนการเกิดภพภพชาตินะสิบสองขั้นตอนตามหลักปกิจจสุตปบาท เข้าใจในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเป็นส่วนย่อของ ปกิจจสุตปบาท สวัสดีครับ